ชีสสองแก้ว เราบีบครีมชีสไปกองอยู่ข้างบนอีกแล้ว
บัตรคิวที่สามสิบสามค่ะ
นู่นนู่นนู่น
ครับผมเอาน้ำอะไรดีคะ
ชาไทย
หนึ่งแก้วนะไข่มุกหมดแล้วค่ะ
มุกมอนกินชีสหมดค่อยดึงถุงขึ้นนะคะนี่จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอริโอกับคุกกี้ชีส
ได้ค่ะ
อ้าวเรียนนะพี่
พี่เองพี่ทำเอง
สามสิบสี่ครับผม
พี่เขามี พี่เจ็ดสิบบาทจ้า
เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทจ้า
นี่ครับพี่ด้านหน้ามีครับ
นี่ค่ะ
อันนี้หนึ่ง
อันนี้
เจ็ดสิบบาท
อันนี้ อันนี้อันนี้สองแก้ว
ขอบคุณค่ะ
ชาไทยสองแก้วเหรอคะหรือว่า
เอาอันนู้นอีกแก้วหนูเอาอันนี้ อันนี้สอง